เจ้าปีศาจกวางหน้าม้าตามมาแก้แค้นถึงที่บ้าน เสี่ยวเสียงจิตจะรับมืออย่างไร มาฟังกันต่อกับ Peachii book สมุดเรื่องเล่า ในเจ็ดชาติภพหนึ่งปรารถนา อี พี ที่สามสิบเจ็ด เมื่อออกห่างมาไกลพอสมควรแล้วข้าก็หยุด หันไปมองเจ้าปีศาจที่ไล่ตามมา ฮะ ครั้งก่อนข้าอุตส่าห์ปล่อยเจ้าไปจะยังกล้าสืบเสาะมาหาเรื่องข้าอีก อยากตายจริงๆใช่หรือไม่ เจ้าปีศาจกวางไม่สนใจคำพูดข้า มันตั้งเขาแผดร้องเสียงก้อง และพุ่งเข้ามาชนข้าในทันใด ข้าเบี่ยงตัวหลบ เมื่อสบโอกาสก็คว้าเขามันเอาไว้ ยกขาขึ้นนั่งคล่อมบนหลังมันทันที พอรู้ว่าโดนข้าขี่มันก็โกรธใหญ่ พยายามเหวี่ยงสะบัด หวังให้ข้าตกลงไป แต่ข้าใช้สองมือยึดเขาที่ดูเหมือนก้อนเนื้อนุ่มนิ่มของมันไว้แน่น นุ่มนิ่มแบบนี้คิดจะใช้เขามาขวิดข้าให้ตายอย่างนั้นหรือ ช่างน่าขันจริงๆข้านึกสนุกขึ้นมาเล็กน้อยจึงร่ายเวททำให้มือจับอยู่กับเขาของมันโดยไม่หลุดออกมา แล้วก็ปล่อยให้มันพยายามสลัดข้าอยู่อย่างนั้น จนในที่สุดโดยแรงเหวี่ยงสะบัด เขาของมันก็หักออกมาดังเป๊าะ ข้าตกตะลึงจนตาค้าง จับเขาที่เต็มไปด้วยเลือดเอาไว้แน่น เจ้าปีศาจกวางหน้าม้าก็คงจะตกใจเช่นเดียวกันกับข้า เขารีบลนลานเอาเขาอ่อนที่เพิ่งดึงออกมายัดกลับใส่เข้าไปในรูพลางละล่ำละลักขออภัย แต่เลือดของมันก็ยังไหลทะลักไม่ยอมหยุด มันยกสองขาหน้าขึ้นตะกุยอากาศ ข้าไม่ทันระวังจึงลื่นตกจากร่างมัน เจ้าปีศาจกวางหน้าม้าหันกลับมากัดแขนข้า แต่เพราะฟันของมันทื่อเกินไปจึงกัดไม่เข้าเนื้อ มันสะบัดหัวไปมาพยายามจะฉีกแขนข้าออกให้ได้ ข้าทั้งรู้สึกผิดทั้งจนใจ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี แถมมันยังกัดแขนข้าไม่ยอมปล่อย ข้าจึงใช้เข่าของมันเคาะลงบนรูที่หัว เจ้าปีศาจกวางหน้าม้าทนถูกตีอยู่สองที ในที่สุดก็ยอมคลายปากออก แหงนหน้าร้องคำรามแล้วรีบจากไปอย่างผู้พ่ายแพ้ พร้อมกับเลือดที่สาดกระจายไปทั่วฟ้า ข้ายืนนิ่งอยู่บนก้อนเมฆ ก้มลงมองดูเขาอ่อนที่เต็มไปด้วยเลือดในมือ แม้จะรู้สึกผิดอยู่เล็กน้อย แต่ในใจข้าก็คิดว่า ถ้าเอาไปแช่สุราก็อาจจะได้รสชาติที่แตกต่างไป ข้าจึงเก็บมันไว้ในอกเสื้อ และม้วนแขนเสื้อขึ้นดูแผลของตัวเอง เมื่อเห็นว่าไม่ได้สาหัสอะไรนัก จึงกลับบ้านไปอย่างไม่เร่งรีบ ขณะที่กลับบ้าน ก็รู้สึกหนักใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เกิดเรื่องครั้งนี้ ข้าปกป้องเขาได้ แต่ถ้ามีครั้งหน้า และครั้งต่อๆไปล่ะ มนุษย์ธรรมดาเช่นเขา จะดูแลตัวเองได้อย่างไร ชาตินี้ถ้าเขาไม่บำเพ็ญเป็นเซียน เมื่อเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง พอลงสู่แดนปรโลกเพื่อไปเกิดใหม่ ก็ต้องดื่มน้ำแกงเมิ่งพอ เมื่อถึงตอนนั้น ทุกความทรงจำที่เกี่ยวกับข้า ก็จะถูกลบล้างไปจนหมดสิ้น แค่คิด เขาก็รู้สึกกลัวขึ้นมาในใจ พอกลับมาถึงบ้าน ชูคงยังถูกกักอยู่ในม่านพลัง พอเขาเห็นข้า เขาก็รีบลุกขึ้นยืน ข้าโบกมือ ม่านพลังก็สลายหายไป เขารีบโผล่เข้ากอดข้า ตาเบิกโพลงด้วยความตกใจ พอข้าก้มมองตัวเองถึงได้เข้าใจ เพราะเลือดเจ้าปีศาจกวางทำให้เสื้อของข้าแดงฉาน ตอนที่เลือดของมันสาดกระจายในท้องฟ้า หน้าและศีรษะของข้าก็คงเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดของมัน เมื่อเห็นแววตาเขาเบิกโพลงด้วยความตกใจ จู่ๆข้าก็คิดอยากหลอกเขาขึ้นมา จึงแกล้งทำเป็นกุมแขนที่โดนกัด ทรุดลงกับพื้น ทำทีเป็นเจ็บหนักใกล้ตาย เขาเห็นดังนั้นก็หน้าซีดตกใจใหญ่ เสียวเสียง เจ็บที่ใดหรือ เจ็บที่ใด พอเห็นสีหน้าท่าทางของเขา ใจข้าก็อ่อนยั่ว แต่ในเมื่อละครเริ่มแล้ว ก็ต้องไปให้สุด ข้ารีบดัดเสียงแหบแห้งเอ่ยว่า คิดไม่ถึง ว่าเจ้าปีศาจกวางหน้าม้าจะร้ายกาจถึงเพียงนี้ ข้าประเมินมันต่ำเกินไป ข้าตลกแขนเสื้อขึ้น ให้เขาเห็นบาดแผลที่ถูกปีศาจกวางหน้าม้ากัด บาดแผลนั้น มีกลิ่นอายของปีศาจเหลืออยู่ จึงมีกลุ่มหมอกดำปกคลุมดูน่ากลัว แต่จริงๆแล้วแค่ร่ายเวทชำระนิดหน่อยก็หายไปแล้ว เขามองมันด้วยสีหน้าซีดเผือด พอข้าแกล้งทำเป็นใกล้ตาย เขาก็รีบใช้สองมือโอบรอบคอข้าไว้แน่น แม้จะกลัวจนตัวสั่น แต่ก็ยังเอ่ยปลอบใจ ว่าจะอยู่ข้างข้า ไม่ไปไหนอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา เห็นท่าทีเขาแบบนี้ ข้าก็ใจอ่อนไม่อยากเสแสร้งเล่นละครต่อไป สุดท้ายจึงบอกกับเขาว่า เสี่ยวเสียงไม่ตายง่ายๆหรอก ขอเพียงแต่ต่อจากนี้ไป ทุกๆเดือนมีคนใช้พลังเซียนมาช่วยกำจัดกลิ่นอายปีศาจบนแขนของข้าออกไป เสี่ยวเสียงก็จะไม่ตายแล้ว ชูคงรีบปล่อยข้า ทุกทุกทุกเดือนกำจัดกลิ่นอายปีศาจให้เจ้า ตอนนี้ ตอนนี้ชูคงทำได้หรือไม่ ทำได้ ข้าใช้มืออีกข้างหนึ่งลูบหัวเขา แต่ตอนนี้เจ้ายังกำจัดได้ไม่สะอาด ข้า ข้าจะตั้งใจบำเพ็ญเพียร นับแต่นี้ข้าจะตั้งใจฝึก ต้องบำเพ็ญเพียรจนชำระล้างให้เสี่ยวเสียงได้อย่างแน่นอน น้ำตาเม็ดโต ร่วงลงมาเป็นสายอีกครั้ง ข้าจะตั้งใจฝึก ข้าจะตั้งใจบำเพ็ญเพื่อปกป้องเสี่ยวเสียง จะไม่ปล่อยให้เสี่ยวเสียงได้รับ ได้รับบาดเจ็บอีก ไม่รู้ว่าตอนที่เขาเห็นข้าหลับตาลงแกล้งตาย ในใจเขาคิดอะไรอยู่ แต่หลังจากนั้นเขาก็ตั้งใจฝึกบำเพ็ญเพียรอย่างจริงจัง และไม่เกียจคร้านอีกเลย เวลาบนโลกมนุษย์ผ่านไปอย่างรวดเร็ว พริบตาเดียวถูกคงก็มีอายุสิบแปดแล้ว หลังจากที่เขาบำเพ็ญตบะด้วยสามดวงจิต หกดวงวิญญาณมานานหลายปี ก็ทำให้มีสติปัญญาไม่แตกต่างจากคนธรรมดา พลังการฝึกบำเพ็ญเพียรของเขาลดหน้าไปอย่างมาก จนข้าไม่มีอะไรจะสอนเขาอีก เขาจึงออกเดินทางลงเขาไปฝึกฝนอยู่บ่อยๆ แต่ไม่ว่าเขาจะไปที่ใด ทุกวันที่สิบห้าของเดือน เขาจะต้องกลับมาที่ภูเขาลู่หัว เพื่อมากำจัดกลิ่นอายปีศาจบนแขนของข้า ตามที่เคยสัญญาไว้ตอนที่เขายังเป็นเด็ก แม้ว่าทั้งเขาและตัวข้าเอง ต่างก็รู้ดีว่ามันไม่ได้มีกลิ่นอายปีศาจอะไร การเฝ้ามองเขาเติบโตทำให้ข้ารู้สึกดี แต่ข้าก็รู้สึกกังวล เพราะเขายังไม่ได้เป็นเซียน ฤดูร้อนปีนี้ ปีศาจเสือต้าฮาวาเกิดถูกตาต้องใจบัณฑิตหนุ่มคนหนึ่งที่อยู่ในเมือง จึงได้ลักพาตัวเขากลับมาเป็นสามี โดยกำหนดพิธีแต่งงานขึ้นในคืนวันไหว้พระจันทร์ ข้าเองในฐานะที่เป็นเซียน ก็ไม่เห็นด้วยกับการบังคับให้ผู้อื่นมาเป็นสามี แต่พอไปสำรวจหลายครั้ง ก็เห็นว่าบัณฑิตเองก็มีใจให้ต้าฮวาเช่นกัน ข้าจึงปล่อยผ่านเรื่องนี้ไป แต่ชูคงคิดไม่เหมือนข้า เขาพยายามพาบัณฑิตลงเขาไป จนทะเลาะกับต้าฮวาหลายครั้ง คืนก่อนวันไหว้พระจันทร์ ชูคงตัดสินใจไปช่วยบัณฑิตผู้นั้นอีกครั้ง ข้าเดินตามหลังไปและลากตัวเขากลับมา พร้อมกับบอกว่าบัณฑิตผู้นั้นก็ชอบต้าฮวาเช่นกัน แต่ชูคงกลับเถียงว่า มนุษย์และปีศาจมีเส้นทางเดินแตกต่างกัน พวกเขาไม่มีทางอยู่ด้วยกันได้ ข้าไม่สนใจจูงมือพาเขาเดินกลับบ้าน พร้อมกับบอกเขาว่า เรื่องบุพเพของแต่ละคู่นั้น คนนอกไม่สามารถเข้าไปยุ่งด้วยได้ เช่นนั้น บุพเพของเสี่ยวเสียงล่ะ ข้ายุ่งได้หรือไม่ อะไรนะ ข้าตกใจไม่นึกว่าเขาจะถามเช่นนั้น ชูคงเหมือนได้สติกลับมา รีบส่ายหน้า ไม่ ไม่มีอะไร จริงสิ วันนี้ข้าต้องกำจัดกลิ่นอายปีศาจให้เสี่ยวเสียง พวกเรารีบกลับกันเถิด กลางดึกคืนนั้น ข้าถูกคำพูดของชูคง รบกวนจิตใจจนนอนไม่ค่อยหลับ ข้างัวเงียตื่นขึ้นมากลางดึก เพื่อจะไปเข้าห้องน้ำ พอลุกขึ้นมานั่ง ก็รู้สึกสายลมเย็นเยียบยามราตรี พัดกลูเข้ามาในห้อง เขารีบหันไปมอง เห็นชูคงนั่งอยู่บนขอบหน้าต่าง มองข้าอยู่เงียบๆ โดยสีหน้าอึมครึม ข้า ข้าฝันเห็นเสี่ยวเสีย นอนหลับตาอยู่บนหิมะ เขาก้มลงมองมือตัวเอง รู้สึกเหมือนจริงมาก ข้า ข้าตกใจจนนอนไม่หลับ ก็เลยมาหาเจ้า เขาฟังแล้วหายง่วงเงียทันควัน รีบถามเขาว่า เจ้าฝันเห็นอะไร เริ่มฝันตั้งแต่เมื่อใด แล้วฝันเรื่องอะไรอีกหรือไม่ ชูคงเงยหน้ามองข้า เหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ในแววตาของเขา ที่ข้าอ่านไม่ออก เขาหันหลังแล้วส่ายหน้า ไม่มีแล้ว ฝันถึงแค่เรื่องนี้ เขาเริ่มจะจำได้แล้ว ข้าดีใจเหลือเกิน หากว่าพบดวงวิญญาณที่ขาดหายไปดวงสุดท้าย หากว่าเขาบำเพ็ญเพียรจนสำเร็จเป็นเซียน บางทีชูคงอาจจะได้ความทรงจำทั้งหมดกลับคืนมา ดังนั้นข้าจึงรีบบอกเขาว่า ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเจ้าก็คือการฝึกฝน ถ้าหากทุกวันที่สิบห้าจะติดพันการฝึกฝนหรือบำเพ็ญ ก็ไม่ต้องรีบกลับมานะ ห้ามเลิกฝึกกลางคันเพราะข้า แขนของข้าไม่ได้เป็นอะไร เจ้าก็น่าจะรู้ตั้งนานแล้ว เมื่อฟังคำพูดของข้า ชูคงก็นิ่งงันไปเนิ่นนาน ก่อนจะรับคำเสียงแผ่วเบา จนข้าแทบไม่ได้ยิน วันรุ่งขึ้นข้าไปงานแต่งของต้าฮวา ส่วนชูคงก็ลงเขาไปตามลำพัง แล้วหลังจากวันนั้นเขาก็ไม่ได้กลับมาหาข้าอีกเลย จนเวลาล่วงมาถึงครึ่งปี ตอนนี้ย่างเข้าเดือนสิบสองแล้ว ก็ยังไม่มีวี่แววว่าเขาจะกลับมา ใจหนึ่ง ข้าก็อยากไปตามหาเขา แต่อีกใจก็กลัวจะไปขัดขวางการฝึกบำเพ็ญของเขา ข้าสองจิตสองใจอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งปล่อยเวลาล่วงเลยมาถึงวันส่งท้ายปีเก่า ในวันส่งท้ายปีเก่า ข้าขุดสุราที่หมักจากเขาของปีศาจกวางหน้าม้า ซึ่งฝังอยู่ในลานบ้านขึ้นมา ข้าปลอบใจตัวเองว่า ปีนี้ไม่มีจูคงอยู่เป็นเพื่อน แต่อย่างน้อยก็ยังมีสุราคลายเหงาให้กับตัวเอง ขณะที่ข้ากำลังคิด และเปิดไหสุราอยู่นั้น จู่ๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนที่ลานบ้าน พอข้าเงยหน้าขึ้น ข้าก็เห็นชูคงเดินย่ำหิมะเข้ามา เขารีบกวักมือเรียกเขาให้มานั่งดื่มสุราด้วย ดูเขาผิดหวังเล็กน้อย ที่ข้าทำท่าทางเหมือนปกติ ดังเขาไม่เคยจากไปไหน ข้าเทสุราใส่จอกส่งให้เขา พลางถามว่าไปบำเพ็ญตบะครั้งนี้ได้พบเจอเรื่องอะไรมาบ้าง เขาจึงบอกว่า ข้าได้พบกับใครบางคน เขาบอกว่าข้ามีสามดวงจิต เจ็ดดวงวิญญาณ ยังขาดอีกหนึ่งดวงวิญญาณ ข้าจิบสุราอึกหนึ่ง เหลือบตามองเขา อืม ถูกแล้ว เจ้ายังขาดอีกหนึ่งดวงวิญญาณ ชูคงก้มหน้านิ่งเงียบไป แล้วกระดกสุราในจอกหมดรวดเดียว เขาเค้นเสียงลอดไหลฟันถามว่า เสี่ยวเสียง ไม่คิดจะบอกอะไรข้าหน่อยหรือ ข้าเหลือบมองดูเขาอย่างใช้ความคิด ตามจริง ตอนนี้เขาก็ไม่ใช่เด็กแล้ว อีกทั้งความทรงจำก็ดูเหมือนจะค่อยๆคืนกลับมา เมื่อคิดดูแล้ว ให้เขาฟังจากปากข้า คงจะดีกว่าปล่อยให้คาดเดาเอาเอง ข้าจึงตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟัง หลังจากที่ข้าบอกเขาเกี่ยวกับชีวิตทั้งหกชาติจบ ท้องฟ้าก็มืดแล้ว เมื่อข้าดื่มสุราในจอกจนหมดก็เงยหน้าขึ้นมองชูคง กลับเห็นเขาก้มหน้าคอตก พึมพำออกมาว่า ที่แท้ สิ่งที่เขาพูดทั้งหมดเป็นความจริง หลังจากนั้นเขาก็ตัดพ้อว่า คนที่ข้ามองและเฝ้ารอคือเทพชูคงไม่ใช่ตัวเขา แม้ข้าจะอธิบายยังไงว่าแท้จริงเขาก็คือชูคง แล้วก็เป็นคนคนเดียวกัน ขอให้ได้เป็นเซียนก่อนแล้วความทรงจำกลับคืนมาเขาก็จะเข้าใจเอง แต่เขากลับไม่ฟังข้า กล่าวหาว่าข้ายึดติดอยู่แต่กับอดีต ซึ่งหาใช่ตัวเขาคนปัจจุบันไหม ไม่ใช่ข้าสิ่งที่เจ้าสนใจคือความทรงจำเจ้าต้องการให้ข้ากลับไปเป็นท่านเทพชูคงในอดีต ไม่ว่าจะเป็นการบำเพ็ญเพียรเพื่อเป็นเซียน หรือการตามหาดวงจิตที่หายไป คนที่เสี่ยวเสียงชอบไม่เคยเป็นข้า เขาจ้องข้าด้วยดวงตาแดงก่ำ พร้อมกับเค้นเสียงลอดไหลฟันออกมา ข้าไม่ใช่ชูคง เขาขว้างจอกสุราลงพื้นลุกขึ้นยืนแล้วหันหลังเดินจากไป ข้ามองสุราที่สาดกระจายไปทั่วพื้นความหวั่นวิตกผุดขึ้นมาทันควัน จากนั้นก็พลันแปลเปลี่ยนเป็นโทสะ เขารีบใช้วิชาเซียนหายขึ้นไปปรากฏตัวต่อหน้าเขา ชูคงนั่นเจ้าจะไปไหน เขาไม่ฟังและไม่แม้แต่จะมองข้ากลับเดินเลยข้าไป ข้าโมโหยิ่งนัก ตามเขาไปพร้อมเสกเชือกออกมาจะมัดตัวเขา แต่นึกไม่ถึงว่าเขาจะทำลายเชือกเซียนของข้าอย่างง่ายดาย แถมยังมีกลิ่นอายชั่วร้ายแผ่ออกมาจากตัวเขาอีกด้วย ข้าตกใจและเอะใจจึงถามเขาว่าใครเป็นคนสอนวิชาอาคมนี้ให้กับเขา เขานิ่งเงียบไปไม่ตอบคำ ข้ายิ่งโกรธขึ้นมาใหญ่ ล้วงพัดใบกลมของจิ่วฮุยออกมาจากอกเสื้อแล้วถือไว้ เจ้าจะพูดหรือไม่ เขารู้ว่าข้าโกรธขึ้นมาจริงๆแล้ว ทำท่าลังเลอยู่ครู่หนึ่งจึงหลุดจึงหลุดปากออกมาสองคำว่า จินเหลียน พอได้ยินชื่อนี้ ข้าก็รู้สึกว่าเบื้องหน้ามืดทะมึนไปในฉับพลัน แทบจะยืนทรงตัวไม่อยู่ ภาพที่ชูคงกับจินเหลียนตายไปพร้อมกัน ผุดขึ้นมาในสมองของข้า ดวงวิญญาณของเขาควรต้องแตกดับไปตั้งแต่ชาติก่อนแล้วสิ หรือว่าเขาจะเหมือนชูคง ใช้พลังหวนคืนรวบรวมดวงจิตที่กระจัดกระจายได้ เพียงแต่ไม่มีใครรวบรวมดวงจิตและดวงวิญญาณให้กับเขา ดังนั้นตอนนี้เขาจึงได้แต่ล่องลอยอยู่อย่างนั้น แล้วในที่สุดเขาก็พบชูคง แล้วคิดจะหลอกให้เขาหลงเข้าสู่เส้นทางสายมารอย่างนั้นหรือ เจ้าพบเขาเมื่อใด เมื่อสามปีก่อน นานขนาดนั้นเลยหรือ ทำไมข้าไม่สังเกตเห็นเลย ข้านี่แย่จริงๆ ที่ข้าเล่าให้เจ้าฟังเมื่อครู่ เจ้าไม่เข้าใจหรืออย่างไร จินเหลียนเป็นมาร เจ้ายังกล้าไปหาเขาอีก และเพราะเขา ดวงวิญญาณของเจ้าจึงต้องแตกสลาย ฮะ ถ้าไม่ใช่เพราะเขา เขาก็ไม่มีโอกาสที่เจอเสี่ยวเสียงไม่ใช่หรือ เขาไม่รู้ว่าท่านเทพชูคงเป็นคนยังไง แม้เสี่ยวเสียงจะบอกเล่าเรื่องราวระหว่างเจ้าสองคน แต่สำหรับข้าแล้ว เขาเป็นคนแปลกหน้า ในชีวิตข้ามีแค่เสี่ยวเสียงเท่านั้น ข้าทำทุกอย่างก็เพื่อเจ้า แต่เสี่ยวเสียงกลับทำทุกอย่างเพื่อเทพชูคง แม้เจ้าจะบอกว่า พวกเราเป็นคนคนเดียวกัน แต่ข้าไม่รู้จักเขา และเขาก็ไม่รู้จักข้า เจ้าไม่ได้ห่วงข้า แต่เจ้า จะห่วงคนแปลกหน้าอีกคน ซึ่งไม่ใช่ข้า แค่แค่ยืมชื่อของท่านเทพชูคง ที่เจ้าเป็นคนมอบให้ข้ามาใช้เท่านั้น แต่ข้าไม่อยากเป็นชูคงอีกแล้ว ข้าอยากเป็นตัวเอง เป็นตัวของข้าเอง เสี่ยวเสียงเข้าใจหรือไม่ ชูคงตัดพ้อข้าอย่างอัดอั้นตันใจ เขาตัดพ้อข้าอย่างผิดหวัง ข้าอึ้งไป แล้วก็เพิ่งนึกได้ว่า ข้าไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของเขา จากมุมของชูคงเองเลย ในใจเขา คงไม่มีท่านเทพชูคงผู้หยิ่งทะนง เขาเองก็เพียงอยากมีชีวิตอยู่ ในฐานะที่เป็นตัวเอง และมีคนที่ห่วงใยเขาจริงๆ เมื่ออยู่มาวันหนึ่ง เขาพบว่าเหตุผลที่ผู้อื่นใส่ใจห่วงใยเขา ล้วนเป็นเพราะคนที่ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับเขาเลย แม้คนคนนั้น ก็คือเขาในชาติที่ผ่านมาก็ตาม ข้าถอนใจแล้วยื่นมือออกไปหาเขา เจ้ากลับบ้านไปพร้อมกับข้าก่อน แล้วเราค่อยคุยกัน จินเหลียนต้องการจะหลอกให้เจ้าไปสู่เส้นทางสายมาร เขาไม่ใช่คนดี เจ้าอย่ากลับไปหาเขาอีกเลยนะ ชูคงสายหน้า มันสายเกินไปแล้ว ข้าได้ดวงจิตสุดท้ายของเขามาเติมจิตวิญญาณของข้าให้สมบูรณ์แล้ว ชาตินี้ ข้าไม่อยากบำเพ็ญเพียรเป็นเซียนอีกแล้ว ข้าแค่อยากเป็นตัวเอง ข้าได้ยินดังนั้นให้โกรธและแค้นจินเหลียนยิ่งนัก ชูคงต้องสละชีวิตตัวเองเพื่อไม่ให้เขาทำลายผู้อื่น แต่มารตนนี้ กลับคิดใช้ร่างของชูคงเพื่อกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ข้าโกรธมากจนตรงดิ่งเข้าหาเขา พยายามจะจับเขาให้กลับไปกับข้าให้ได้ แต่คิดไม่ถึงว่าชูคงจะใช้วิชาภาพลวงตามันหลอกข้า แถมยังลงมือตีท้ายทอยข้าจนสลบ ก่อนที่เขาจะหนีไป อีกด้วย จินเหลียนเข้าไปอยู่ในตัวของชูคงแล้วเสี่ยวเสียงจือจะทำเช่นไรต่อไปมาตามกันต่อในครั้งหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามกันในวันนี้และพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ